สวัสดีครับสำหรับเพลงข้าพบความรักนะครับเพลงนี้ก็เป็นให้ใช้คีย์ G จะลองใช้ pattern ที่หนึ่งมาเล่นนะครับ pattern ที่หนึ่งก็จะเป็นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองเล่นไปด้วยกันเลยครับ Intro เมื่อข้าร้องออกพระนามทรงฟังเสียงเมื่อข้าล้มทรงเดินเคียงไม่เคยห่าง ปลดปล่อยฉันจากคืนวานอันมืดมิดเปี่ยมด้วยหวังทรงประทานชีวิตใหม่ ปลดปล่อยเป็นไทย ทรงช่วยข้าไว้ ข้าเป็นของพระองค์ ข้าพบความรักล้ำค่ามากกว่าชีวิตนี้ข้าพบความหวัง ที่ไม่มีสิ่งใดเทียบได้แม้ข้าเคยลงเดี๋ยวนี้ข้าเป็นอยู่ในพระองค์ เป็นอยู่ในพระองค์ เวอร์สองนะฮะ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าพระสิรา เพียงพระองค์ทุกเวลาข้าวางใจ ถวายเสียงสรรเสริญพระสิริ แด่พระองค์ผู้ประทับบนบัลลังก์ที่คอรัส ปลดปล่อยเป็นไทยทรงช่วยข้าไว้ ข้าเป็นของพระองค์ ข้าพบความรักล้ำค่ามากกว่าชีวิตนี้ข้าพบความหวัง ที่ไม่มีสิ่งใดเทียบได้แม้ข้าเคย ลงเดี๋ยวนี้ข้าเป็นอยู่ในพระองค์ ข้าพบความรัก ข้าพบความรักล้ำค่ามากกว่าชีวิตนี้ข้าพบความหวังที่ไม่มีสิ่งใดเทียบได้แม้ข้าเคยล้มเดี๋ยวนี้ข้าเป็นอยู่ในพระองค์ เป็นอยู่ในพระองค์ เป็นอยู่ในพระองค์ ลองซ้อมไปด้วยกันนะครับ พระเจ้าอวยพรครับ